มีอะไรเนี่ย จ้างบาร์เทนเดอร์ จ้างภารโรง แล้วก็จ้างอะไรล่ะ <laughs> จัดระเบียบและทำความสะอาดห้องเช่าของคุณ อ๋อมีห้องเช่าด้วยเหรอ อ๋อเดี๋ยวอ๋อสองคนนี้เขาเดินเข้าร้านไปเลยครับทุกคน เราก็ทำการเก็บเกี่ยวอันเก่า ด้านซ้าย เก็บเกี่ยวได้แล้วด้วย โอ้โห ปลูกอย่างนานเลย มีใครนั่งนับไหมครับว่ากี่วันโต <laughs> はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Travellers Rest โรงเตี๊ยมในโลกแฟนตาซีใน part ที่ 10 กันแล้วนะครับ และใน part นี้เราจะต้องมีลูกจ้างแบบจริงๆจังกันสักทีนึงนะครับหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีพนักงานทำความสะอาดแบบไม่ใช่คน <laughs> เป็นไม้กวาดวิเศษนั่นเองนะครับที่ช่วยทำความสะอาดพื้นให้ตอนที่มีสิ่งสกปรกเลยเนอะตรงนี้เดี๋ยวเติมน้ำเติมอาหารให้กับเจ้าแมวกันสักหน่อยนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิดร้านเดี๋ยวขอไปเช็คของเพิ่มการตกแต่งกันสักหน่อยกันละกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็คือเป็นเรื่องของการวิจัยนั่นเองนะครับตอนนี้เราทำการอัปเกรดไปประมาณนี้แล้วใช่ไหมซึ่งทีนี้นะครับมันจะมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างที่ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันต้องปลดล็อกยังไงแต่ก็ขอทำการอัปเกรดไปต่อก่อนกันละกันนะครับก็เริ่มจากอันคลานที่ก่อนเลยกันละกันเพราะเป็นสิ่งที่เห็นชื่อเนี่ยยังไงยังไงก็เป็นของตกแต่งกันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเกราะประดับตกแต่งนะก็คือจะมีโล่แล้วก็มีเกราะประดับใช่ไหมซึ่งนี้ใช้สีแดง4แต้มกันเลยนะครับแล้วก็น้ำเงินกับเขียวอย่างละ1ด้วยกันนะเราทำการอัปเกรดมาแล้วเราก็มาดูกันว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับโล่ประดับตกแต่งกับเกราะประดับนะถ้าให้เดาก็ทั่งเหรอ เดาไม่ผิดเลยนะครับอยู่ในตัวทั่งเลยเนอะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่เกราะประดับงั้นเหรอ เกราะประดับนะครับเพิ่มค่าความสบายใจ20 ค่าความสบายใจสูงถึง20กันเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องรอช้าทำการสั่งครับขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็อันนี้ใช้ตะปูไปเยอะมากใช้เหล็กไปเยอะมากงั้นก็ทำตะปูเพิ่มแล้วก็ทำแร่เหล็กเพิ่มเติมกันด้วยนะครับและอย่างนี้อยู่ไหนอ่ะ อีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ชื่อว่าเกราะอันนะโล่ อันนี้คือโล่ใช่ไหมอันนี้คือเกราะแล้วโล่ล่ะ โล่อยู่ไหน อันนี้เป็นดวงตาสำริดนะครับไม่ใช่โต๊ะมาอ๋อนี่ไง โล่ประดับตกแต่งนะครับอยู่ที่ตัวโรงเลื่อยนะครับซึ่งอันเนี้ยเพิ่มค่าความสบายใจ7ใช้ตะปูอีกแล้วเหรอ <laughs> อันนี้ใช้ตะปูอีกแล้วนะครับน่าเศร้าเหลือเกินเรามีตะปูไม่ค่อยพอซะด้วยสิแล้วก็ตรงนี้อ๋อตรงนี้จะขาดเรื่องของตัวเหล็กแท่งเพื่อที่จะมาทำเป็นตัวเตาอบเพิ่มเติมนะครับซึ่งนี้ก็ปล่อยไปก่อนก็แล้วกันแล้วก็พืชผลเป็นไงบ้างต้นไม้ตรงนี้ก็เป็นอันที่เราเพิ่งปลูกไปเมื่อ part ที่แล้วแล้วก็นี้รู้สึกว่าจะทำการเก็บเกี่ยวกันได้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวใบชาอ๋อใบชานะครับทำการเก็บมาและที่เหลือล่ะ ซ้ายกับขวานี่ดูความสูงแล้วน่าจะพอกันเลยนะแสดงว่าน่าจะใช้เคียวเก็บได้ใช่ไหม ใช่จริงด้วยนะครับ ก็คือสามารถใช้ตัวเคียวเนี่ยในการเก็บเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตที่โตเต็มที่ตรงนี้ได้นะครับโอเคทำการเก็บมาส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเวลาที่มีภารกิจอะไรแปลกๆมาให้ใช้ก็เดี๋ยวจะหยิบมาทำกันนะครับตอนนี้ไปเปิดร้านกันดีกว่าอีแล้วใช้มาเซต้องการรับอะไรดีครับต้องการตัวธัญพืชใช่ไหมรับไปเลยตอนนี้ก็เปิดร้านมาจนถึงเวลาใกล้ๆเที่ยงกันแล้วเดี๋ยวมีคนต้องการเงินคืนเดี๋ยวใจเย็นครับอย่าเพิ่งต้องการเงินคืนตอนนี้ต้องการเงินไปอัปเกรดร้านอยู่ <laughs> โอเคทำการเล่นเบียร์มารอเอาไว้แบบนี้ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกันแล้วนะครับตอนเนี้ยขาดแต้มอีกประมาณสัก 1,100 กว่าๆก็จะ level up กันแล้วนะครับลองปิดร้านไหมเพราะถ้าหากปิดร้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับเป็นการเร่งให้คนออกแล้วก็ได้แต้มค่าชื่อเสียงนะครับงั้นก็ทำการปิดร้าน ทำการสั่ง last order กันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ตรงเนี้ยลุกขึ้นมาจะให้แต้มพอที่จะอัพเลเวลกันหรือเปล่านะครับแหมตอนนี้สกปรกเหลือเกินมาทำการเช็ดทำความสะอาดซะหน่อยแล้วก็ตรงนี้ทำความสะอาดหน่อยนะครับ คุณเจ้านายออกลงไปนิดนึง <laughs> ตอนนี้ ชื่อเสียงเลเวล6กันแล้วสามารถจ้างพนักงานได้แล้วสามารถจ้างพนักงานได้ที่กระดานประกาศนะครับโอเค เอ๊ะอย่างนี้ ก็เป็นวิธีหนึ่งในการเร่งแต้มชื่อเสียงเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่ เรามีลูกค้าเต็มร้านแล้วแล้วก็กดปิดร้านออเดอร์ไปเลยเพื่อให้แบบเคลูกค้าเรานี้ออกไปเพื่อที่จะเร่งให้ได้ค่าชื่อเสียงนะครับก็เป็นวิธีที่ เรียกว่าวิธีเหรอ <laughs> ช่างมาเถอะเรามาดูตรงการจ้างพนักงานกันหน่อยสิ โอ้การจ้างพนักงานเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้โรงเตี๊ยมที่พลุกพล่านสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นพนักงานจะใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงกว่าจะถึงใช้ป้ายประกาศเพื่อไล่พนักงานก็คือถ้าหากใช้อันเนี้ยจะสามารถไล่พนักงานได้ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรเนี่ยจ้างบาร์เทนเดอร์จ้างภารโรงแล้วก็จ้างจ้างอะไรล่ะ <laughs> จัดระเบียบและทำความสะอาดห้องเช่าของคุณอ๋อมีห้องเช่าด้วยเหรออ๋อเราเป็นโรงเตี๊ยมแต่ว่าผมไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับตัว ที่เช่าอะไรเลยนะครับมีบาร์เทนเดอร์เสิร์ฟอาหารงั้นเหรอแล้วก็ทำความสะอาด อ๋อคนนี้ล้างและทำความสะอาดโต๊ะแต่ไม่ใช่พื้นเพราะพื้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของไม้กวาดของเราไปแล้วนะครับรักษาโรงเตี๊ยมให้สะอาดใช่ไหมอันนี้ก็12เหรียญเงินต่อชั่วโมง ต่อชั่วโมงเหรอ ต่อชั่วโมงอ๋อก็คือสามารถกดเพื่อที่จะให้ คนจ้างงานมาได้งั้นเหรอ งั้นลองดูหน่อยกันแล้วกันนะครับจ้างบาร์เทนเดอร์จ้างภารโรงแล้วไงต่อ ก็คือแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมแค่นี้คนงานก็จะมาแล้ว มั้ง <laughs> มั้ง <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวขอดูคำสั่งซื้อวันนี้หน่อยนะครับก็จะมี ขนมปังข้าวบาเล่มีเนื้อย่างเติมน้ำผึ้งอันนี้อันแรกเป็นธัญพืชใช่ไหมแล้วก็มะม่วง เอลอ่อนมะม่วงเหรอเอ๊ะเรามีแบบมะม่วงเอลอ่อนมะม่วงก็คืออันนี้นะครับเป็นเอลอ่อนซึ่งเราก็ต้องทำการเติมมะม่วงมะม่วงมีอันที่เราไปต้องพูดว่าอะไรนะไปได้รับจากการเดินสำรวจแมปเล่นนะครับเพราะตอนนี้ยังปลูกเองไม่ได้นะแต่ก็มีของพอดีทำไปเลยแล้วก็มีอะไรนะมีขนมปังข้าวลายที่ต้องใช้ธัญพืช อันนี้มังสวิรัติแล้วธัญพืชนี่คือยังไงนะ สมุนไพรสมุนไพรสมุนไพร เอ๊ะมันใส่ ในกล่องเรามีข้าวลายไม่ใช่เหรอ เอ๊ะทำไมใส่ข้าวลายไปไม่ได้อะ งง <laughs> เหมือนจะใส่เรื่องเกี่ยวกับธัญพืชเข้าไปไม่ได้นะครับส่วนตัวขนมปังอันนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันหรือว่า ใส่ข้าวโพดนับไหม ลองดูว่านับไหมก็แล้วกันนะครับทำการสร้างขึ้นมาแล้วก็ส่วนตัวข้าวต้มเดี๋ยวรอคิวก่อนเพราะตอนนี้เรายังมีเตาแค่อันเดียวนะครับทำตัวอะไรนะแป้งเพิ่มเติมมาแล้วก็อุ๊ย เพิ่งเห็นว่าตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยหัวใจก็ขึ้นมาจนแบบใกล้จะเต็มกันแล้วนะครับสงสัยมีการกินอาหาร <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าพนักงานจะมานะครับระหว่างนี้เดี๋ยวขอไปเคลียร์ ของแถวนี้ก่อน โอ้เดี๋ยวอ๋อสองคนนี้เขาเดินเข้าร้านไปเลยครับทุกคน ง้อประจำที่รีบตัวระวังไปไม่ใช่ <laughs> อยากจะวิ่งแข่งกันเลยทีเดียวอ๋อก็คือแบบว่าจะมีพนักงานมาแบบยืนประจำอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้แสดงว่าเราก็เปิดร้านได้โดยที่เราก็ไปทำอย่างอื่นนอกร้านได้งั้นเหรอเดี๋ยวขอลองหน่อยสิ ง้อ โอ้สุดยอดจากนี้ไปผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรนะไม่จำเป็นต้องไปทำการเสิร์ฟที่หลังเคาน์เตอร์แล้วครับเพราะว่าเรามีคนเสิร์ฟอาหารให้แล้วเย้สุดยอดที่เหลือแค่หาวิธีการใส่อาหารเข้าไปข้างในเนี่ยให้แบบบ่อยๆเข้าไว้พยายามใส่เข้าไปในหลังร้านเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปเช็คอาหารก่อน ขนมปังข้าวบาเล่ได้มาแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเนื้อย่างที่ต้องใส่น้ำผึ้งเอา น้ำผึ้งหมด <laughs> เพิ่งเห็นว่าน้ำผึ้งหมดนะครับเดี๋ยวไปสั่งอะไรนะสั่งน้ำผึ้งเพิ่มเติมก่อนสั่งน้ำผึ้งเพิ่มเติมน้ำผึ้งอยู่ไหนอาหารน้ำผึ้งงั้นก็สั่งมาสัก20อันเลยกันละกันนะครับดีไหมเนี่ยสั่งเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะเอาไปว่าสั่งอันนี้มาก่อนเลยกันละกันนะครับแล้วระหว่างนี้มาดูของครับที่เราทำตอนเช้าหน่อยสิ นี่ครับกรอบประดับมาแล้วกรอบประดับเพิ่มพลังเพิ่มความสบายใจเนี่ย20กันเลยทีเดียวครับจัดว่าเพิ่มแบบเยอะแบบสะใจมากอะ <laughs> เพิ่มเยอะได้สะใจสุดๆไปเลยแล้วเราก็ลองไปวางหน่อยซิว่า วางได้ไหมเพราะว่าของบางอย่างมันจะไม่สามารถวางตอนที่ มีการเปิดร้านนะครับเลื่อนมาแล้วก็กด B รอวางเอาไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำการปิดโรงเตี๊ยมก่อนเลยเนอะแต่ว่า โอ้สบายขึ้นเยอะเลยอ่ะอย่างนี้ผมแสดงว่าผมสามารถเปิดร้านได้ตลอดเวลาเลยนะ แต่ปัญหาคือถัดมาจะเป็นคนคนนี้ครับลูกจ้างคนนี้ที่เป็นคนทำความสะอาดใช่ไหมทำความสะอาดงั้นเหรอเดี๋ยวรอดูว่าจะมีโต๊ะไหนสกปรกไหมเขาจะได้เดินไปทำความสะอาด โอ้มีโต๊ะสกปรกแล้วนะครับและพนักงานคนนี้ก็เดินเข้าไปทำความสะอาดว้าวโอ้โอเคเราออกนอกร้านได้ละ <laughs> จากนี้ไปคือสามารถเปิดร้านยาวๆแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้แบบอิสระกันเลยนะครับโอ้ดีเหมือนกันนะแถมค่าจ้างก็แค่ไม่กี่สิบเหรียญเงินเองถือว่าเป็นราคาที่รับได้เลยนะครับ กลับมาที่เตาอบของเรานะครับตอนนี้น้ำผึ้งก็มาส่งกันแล้วนะครับแล้วก็ทำเนื้อย่างที่ใส่น้ำผึ้งเข้าไปแบบนี้แล้วก็รอจนกว่าจะปรุงเสร็จแล้วก็ไปส่ง quest กันได้นะครับใช่แล้วก็เมื่อกี้นี้เพิ่งจะได้ออกว่าเจ้าตัวภารกิจที่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับธัญพืชเนี่ยก็คือเอาเมล็ดพืชแบบเป็นการปลูกใส่เข้าไปผมก็ลืมไปเลยนะครับมันไม่ใช่การที่เราเอาตัวต้นข้าวต้นธัญพืชไปใส่เพิ่มแต่ว่าเป็นการที่ต้องใช้เมล็ดเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับแหมตอนนี้ร้านก็เปิดอย่างแบบสบายใจเลยนะแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือถ้าหากว่าเปิดตอนกลางคืนเนี่ยผมจะไหวหรือเปล่าหรือว่าจากนี้ไปเนี่ยจะต้องสั่งเทียนมาแล้วก็ปักมันทุกโต๊ะไปเลยเพราะว่าไม่งั้นอย่างนั้นเนี่ยค่าอะไรนะค่าความสว่างมันจะไม่พอค่าความอะไรสบายใจก็จะน้อยลงตามไปด้วยอาจจะโดนติดลบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีการลงทุนกันซะหน่อยแล้ว ทำเนื้อย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นขนมปังข้าวลายที่ใส่ตัวเมล็ดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นว่าเป็นรสธัญพืช เราก็ลืมไปเลยทำการ ปิ้งขนมปังขึ้นมานะครับส่วนตัวเหล้าก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงก็จะใกล้ทำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลากลางคืนกันแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบเตรียมตัวกันซะหน่อยนะครับก่อนอื่นก็มาส่งภารกิจกันก่อนส่งภารกิจเนื้อน้ำผึ้งแล้วก็รับ XP มาสุดยอดเข้าร้านไปเหมือนเดิมจากนั้นก็ไปรับตัวเหล้ากับขนมปังข้าวบาเล่แล้วก็เอลอ่อนได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวทำอาหารเพิ่มเติมไปตามปกติไปจากนั้นก็ไปส่ง quest กันดีกว่านะครับแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะ 1 ทุ่มแล้วเหรอ เอา 1 ทุ่ม 55แล้วนะครับใกล้ถึงเวลาที่ต้องเปิดเตาไฟกันแล้วนะครับก่อนอื่นก็ทำการส่งภารกิจส่งตัวเอลออนกับธัญพืชเข้าไปแล้วก็ได้รับ XP 28 กับ 80 ว้าวเดี๋ยวก่อนนะส่ง XP ไปขนาดนี้เนี่ยผมได้แต้มพอหรือยังXP โอ้ยังขาดอยู่อีกประมาณ 74 นะครับจะสามารถอัพการต่อรองเพิ่มเติมกันได้ตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อนกันละกันตอนนี้มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับเปิดเตาไฟ แล้วก็ทีเนี้ยปัญหาก็คือบางโต๊ะมันจะไม่มีแสงสว่างใช่ไหมแสดงว่าต้องทำการวางเทียนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มแสงสว่างให้กับแต่ละโต๊ะงั้นจากนี้ไปเนี่ยแต่ละโต๊ะเดี๋ยวผมไปหาตัวที่แบบวางเทียนแบบสวยๆดีกว่าเดี๋ยวจะวางกันทุกโต๊ะเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเชิงเทียนอันเนี้ยเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยเหมือนมันจะวางไม่ได้นะครับเสียป่ะผมจะไม่สามารถวางมันได้ก็ น่าเสียดาย <laughs> ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายไปกันละกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการ test ดูก่อนว่าถ้าหากทำการปิดร้าน ทำการสั่งปิดร้านไปนะครับแล้วพนักงานพวกนี้ เขาจะยืนยาวๆเลยเหรอ อันนี้ไม่ใช่ว่าพนักงานเขาจะแบบยืนยาวๆหรือเปล่าหรือว่าเราต้องทำการกดยกเลิกในตอนที่เราไม่ได้แบบต้องการเจ้าตัวหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าลูกค้าออกไปหมดแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคลูกค้าออกไปทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วลูกจ้างก็ยังยืนอยู่เหรอแล้วก็มีกดคิวส่งกลับบ้านได้ ส่งกลับบ้าน แล้วก็ส่งกลับบ้าน อ๋ออันนี้คือวิธีการให้คนงานออกไปเหรอแล้วเขาจะกลับมาไหมอ่ะไม่ใช่ว่าส่งกลับไปแล้วกลับไปเลยนะ <laughs> ส่งกลับไปแล้วไปเลยนี่ก็คงหานะฮะดูแต่ว่าก็ยังมีการติดสถานะยกเลิกสามารถกดยกเลิกได้งั้นก็หมายความว่าการส่งกลับบ้านเนี่ยก็คือน่าจะจบวันนี้แล้วแล้วก็ถ้าหากต้องการจะกลับมาก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ประมาณนี้ใช่ไหมงั้นก็เวลาที่เหลือเดี๋ยวมาดู การปลูกข้าวต่อไหมเดี๋ยวเรามาปลูกผลผลิตกันต่อดีกว่านะครับไหนดูซิ การเกษตรของเราก็คือตอนเนี้ยผมจะต้องอัพส่วนที่เหลือก็จะมีเรื่องของตัวต้นกล้วยที่แบบหน้าไปเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ผมต้องการผักใบเขียวนะครับก็คือจะเป็นต้นกระหล่ำปลีต้นกระหล่ำดอกแล้วก็ต้นถั่วแขกนะครับใช้แดง1กับสีเขียว2นะอาจทำการปลดล็อกมาแล้วก็ไปสั่งซื้อหน่อยสิกระหล่ำปีดอกแล้วก็ถั่วแขกนั่นเหรอ ต้นกระหล่ำปีต้นกระหล่ำปี อยู่ไหนเอ่ย อันนี้กระเทียมโรสแมรี่อันนี้ครับก็คือจะเป็นกระหล่ำดอกใช่ไหมแล้วก็มีกระหล่ำปลีแล้วก็จะเป็น อยู่ไหนวะเมล็ดถั่วแขกเจอแล้วนะครับก็คือทำการสั่ง3อย่างนี้มาเพื่อเอามาทำการเพาะปลูกในวันนี้ก่อนที่เราจะขึ้นวันใหม่นะครับ อ๋อ แย่แล้วตี 2 <laughs> คุณกำลังจะหมดสติควรเข้านอนก่อนตี 3อ๋อโอเคในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าเกมนี้เนี่ยมี limit ช่วงเวลาสุดท้ายในกี่โมงก็คือเป็นตอนตี 3นั่นเองนะครับน่าเศร้ามาก <laughs> ตอนแรกผมจะรอเมล็ดพืชมาส่งก่อนผมปรากฏว่ายังไม่มาส่งกันเลยนะครับน่าเศร้าเหลือเกินงั้นก็นอนก่อนกันแล้วกันนะครับโอยาสุมิเจอกันพรุ่งนี้เช้าวันใหม่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนว่ามีการส่งของมาแล้วนะครับไหนดูซิ สั่งของเมื่อคืนแทนที่แบบจะมาภายในเมื่อคืนนี้ก็ปรากฏว่ามาสักพรุ่งนี้เช้ากันเลยนะครับ <laughs> โอเคเมล็ดกะหล่ำดอกกะหล่ำปีและต้นถั่วแขกมาไหนดูซิ เราก็ทำการเก็บเกี่ยวอันเก่า ด้านซ้าย เก็บเกี่ยวได้แล้วด้วยโอ้โหปลูกอย่างนานเลยมีใครนั่งนับไหมครับว่ากี่วันโต <laughs> รู้แค่ว่าปลูกทีนึงนี่แบบลืมวันลืมคืนกันไปเลยทีเดียวนะครับทำการเก็บเกี่ยวมาเก็บเกี่ยวมาเก็บเกี่ยวมาอ๋อเป็นต้นไม้ที่ยืนยงคงกระพันเหรอ อย่างนี้ค่อยน่าปลูกหน่อยนะครับแต่ว่าเห็นทีคงต้องมีการย้ายตำแหน่งการปลูกแบบดีๆอีกทีนึงในอนาคตด้วยเลยเนอะทีนี้เจ้าไปพนักงานล่ะ พนักงานยังอยู่ในขั้นตอนมาใช่ไหมพนักงาน มาแล้วเหรอ <laughs> พนักงานนี่เรียกได้ว่ามาก่อนผมจะรู้ตัวซะอีกนะครับอ๋อก็คือพนักงานเขาจะมาอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมอ่ะคำถามครับตอนนี้เรามีเงินอยู่14ทอง45เงิน80ทองแดงเดี๋ยวระหว่างที่ผมทำการเพาะปลูกเนี่ยมันราคาจะลงไหมเงินผมจะลงหรือเปล่า <laughs> มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเงินของผมเนี่ยจะลดลงไปเพราะว่าค่าจ้างของพวกเขาอ่ะมันคือแบบเป็นรายชั่วโมงโอเคไม่ต้องรอละลดลงแล้ว <laughs> เงินลดลงเฉยเลยนะครับงั้นก็เปิดร้านนะครับก็คือจากนี้ไปเนี่ยคงต้องเปิดร้านทุกวันแล้วล่ะต้องเปิดทุกวันเพื่อที่จะให้เงินที่เราอุตส่าห์จ้างเขามาเนี่ยมันไม่เสียเปล่านั่นเองนะครับตรงนี้ก็ทำการปลูกแบบเป็น2เลนไปแล้วกันนะก็คือปลูก20ต้นนะครับสำหรับตัวกะหล่ำปีแล้วก็กะหล่ำดอก2อันนี้รู้สึกว่าตอนปลูกเนี่ยแยกไม่ออกเลยเนาะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปได้แล้วนะเปลี่ยนไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า2นี้แยกกันแทบไม่ออกเลยทีเดียวแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวเมล็ดถั่วแขก เห็นของในตัวก็ลืมวาง <laughs> ลืมวางของตกแต่งในร้านปะโท ช่างมันก่อนตอนนี้ก็ทำการปลูกตัวเมล็ดถั่วแบบนี้มานะครับทำการเพาะปลูกยาวมา2แถว แล้วก็อันขวาพวกกลุ่มสมุนไพรนี่ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม ทำการเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับคำถามต้นเนี่ยต้นชาใช่ไหมเราใช้เคียวในการเก็บเกี่ยวแล้วถ้าเราเผลอใช้เคียวอ่ะ กดเผลอใช้เคียว มัน อ๋อเวลาเข้าใกล้แล้วกด E อ่ะมันจะเป็นแบบออโต้เก็บเลยครับคือไม่สามารถใช้เคียวในการเก็บได้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่โดนด้วยนะโอเคต้นไม้พวกนี้ถ้าว่าไหนที่แบบเราต้องเก็บด้วยมือเนี่ยตัวเคียวมันจะไม่ไปโดนนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมแม้แต่ตัวต้นฮอปเนี่ยขนาดโดนเคียวไปอย่างนี้ก็ยังไม่มีการเก็บเกี่ยวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็สามารถกดได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องกังวลโอ้เดี๋ยวก่อน ว้าว หัวหอมมันฝรั่งต้นกระเทียมต้นกระเทียมแล้วก็แครอทโตแล้วนะครับโอเคเก็บมาทั้งหมดเลย โอ้ในที่สุดก็เก็บทุกต้นครบเรียบร้อยนะครับใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ รู้สึกว่ามีคนหงุดหงิดแฮะ มีคนหงุดหงิดในร้านนี่มีจริงๆซะด้วยใครหงุดหงิดครับใจเย็นๆเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไม่พนักงานที่มากล่อมแบบนี้หรอ <laughs> นั่นสิเนอะไม่พนักงานที่แบบเป็นสายกล่อมเลยเหรอหรือว่าเป็นคนสุดท้ายป่ะคนที่3นะครับมันบอกว่าจัดระเบียบและทำความสะอาดห้องเช่าของคุณเพื่อให้แต่ละห้องพร้อมสำหรับลูกค้าคนต่อไปมันไม่ได้แบบเป็นในเชิงแบบให้ลูกค้าสงบอ่ะเหมือนกับลูกค้าให้สงบเนี่ยมันจะไม่มีนะครับอันนี้ก็ ปล่อยไปแล้วกัน <laughs> ตรงนี้ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับผักชีเราลืมเก็บแล้วตรงนี้เดี๋ยวขอเอาเมล็ดพันธุ์ไปเก็บก่อนนะครับเก็บเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ในการเพาะปลูกเข้าไปอันนี้คือผลทำการซื้อเมล็ดทุกอย่างเนี่ยพยายามตุนๆเอาไว้แล้วก็เวลาที่ต้องการแบบเร่งด่วนเนี่ยก็คือสามารถหยิบมาปลูกได้ในทันทีกันเลยนะครับแล้วก็เพื่อใช้เวลาในการเปิดร้านอย่างเป็นประโยชน์เรามาดูสิ่งต่อไปกันก่อนก็คือจะเป็นการเกษตรอีกแล้วก็ขอทำการปลูกเพิ่มเลยกันละกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีโอ้ดินนี่แบบมีต้นบวบเมลอนฟักทองมะเขือเทศ <laughs> มาเยอะมากข้างล่างก็เป็นแค่ต้นพริกเท่านั้นเองนะครับงั้น2อันนี้ขออัพพร้อมกันไปเลยนะครับก็คือจะเป็นใช้แต้มวิจัยเนี่ย213กับ313นะครับตึงตึงโอเคอันนี้มาถึง5ต้นกันเลยนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยบวบเมลอนฟักทองมะเขือเทศแล้วก็พริกใช่ไหมไหนดูสิเมล็ดบวบพริกฟักทองมะเขือเทศแล้วก็เมลอนนะครับเมลอนนี่เป็นถุงสีน้ำเงินเหมือนกับเป็นต้นใหญ่งั้นเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ทำการสั่งซื้อมามี5อย่างใช่ไหมผมก็แบบลืมๆตอนที่กดไปก็คือมีทั้งหมด5อันก็ทำการสั่งซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงที่รอเมื่อกี้นี้ผมได้ทำการสั่งคราฟเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มันก็คือเตาอบนั่นเองเราจะมีเตาอบ2เตากันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีเชิงเทียนเชิงเทียนระยับระยับแล้วก็ยังมีโล่ประดับตกแต่งกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าของเต็มตัว <laughs> ของเต็มตัวกันเลยทีเดียวนะครับงั้นก็มาวางกันเลยไหมแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นของใหญ่ที่ต้องปิดโรงเตี๊ยมกันก่อนนะครับงั้นก็คุณลูกค้าครับขอปิดร้านในช่วงเช้าช่วงสายก่อนทีหนึ่ง ทำการสั่งปิดร้านนะครับเพื่อที่จะวางของที่เราคราฟมาเจ้าไปพวกวัตถุดิบเนี่ยเดี๋ยวไปใส่กล่องก่อนโอเคลูกค้าคนสุดท้ายออกจากร้านไปแล้วนะครับแล้วเราก็มาเริ่มการตกแต่งกันเลยเริ่มจากตัวกรอบประดับ กรอบประดับเป็นขนาด2งั้นเหรอวางตรงไหนดีเนี่ย วางมันหน้าทางขึ้นแล้วกันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการก็วางไปก่อนกันละกันนะครับแล้วก็มีโล่ประดับงั้นเหรอวางไว้ตรงนี้เพิ่มค่าความสบายใจเพิ่มเป็น173กันแล้วนะครับแล้วก็ถัดมามีอะไรอีก ก็คือเป็นพวกกลุ่มเชิงเทียนเลยเนอะเชิงเทียนที่ต้องมาวางเพื่อที่จะปักในเรื่องของตัวเทียนนะครับเจ้าตัวโคมพวกเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีตัวเทียนกันแล้วนะครับนาเซามาอันนี้ก็ไว้ริมแล้วกันจะได้ดูแลโต๊ะนี้แล้วก็ดูแลอีกด้านหนึ่งด้วยจากนั้นอันนี้เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าคือผมว่าไอ้เจ้าพวกที่มันไม่สามารถเอาตะเกียงใส่เอาเทียนใส่เข้าไปได้เนี่ยไม่ต้องวางในโต๊ะลูกค้าหรอกลูกค้าเนี่ยวางเป็นแบบเป็นพวกเชิงเทียนอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับอันนี้ก็วางเป็นสีทองแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ต้องหาสีเงินกับสีทองมาวางเพิ่มใช่ไหมแล้วก็ตัวเตาอบไหนดูสิ เตาอบเป็นขนาดแบบ2x3นะครับงั้นก็อันนี้ขยับมาริมหน่อย ส่วนอันนี้หมุนได้ไหม เอ๊ะอ๋ออันนี้อ๋อหมุนต้องกด R หมุนกด R อ๋อโอเคถ้ากด R ก็คือสามารถวางไว้ริมตรงนี้ได้นะครับส่วนตัวเครื่องปะอะไรเครื่องปั่นอันนี้ ไว้ตรงนี้ได้เตาอบไว้ติดกันเน่มีเตาอบ2เตากันแล้วนะครับจะได้เร่งการทำอาหารเพิ่มเติมแล้วเนอะงั้นก็ไปดู ภารกิจกันก่อนแต่ตอนนี้สั่งเปิดร้านเพื่อให้แบบเกิดความคุ้มค่าที่สุดในการจ้างพนักงานมานะครับ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเขาจะสูบเงินเราไปเรื่อยๆเลยเนอะอ่ะคำสั่งซื้อ อ๋อมีมิ้นสมุนไพร โอเคซุปผักนะครับขนมปังข้าวลายมิ้นแล้วก็ ขนมปังข้าวสาลีสมุนไพรงั้นเหรออ่ะมา เมนูซุปต้องทำการใส่ผักเข้าไปนะครับงั้นก็ใส่เป็นตัว ข้าวโพดได้ใช่ไหมเพราะข้าวโพดก็นับว่าเป็นผักนะครับถึงแม้จะติว่าเป็นมังสวิรัติก็น่าจะผ่านเงื่อนไขแล้วเนอะอ่ะแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นข้าวลายใส่มิ้นท์โอเคขนมปังข้าวลายทำการใส่มิ้นท์มีไหนวะโอเคตอนนี้เราได้ใบมิ้นท์มาแล้วนะครับก็ทำการใส่มิ้นท์เข้าไปโอเคทำการปรุงเรื่องของตัวอาหารแล้วก็ตัวเครื่องแป้งก็ผลิตแป้งต่อไปนะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็อันนี้เอ๊ะ อ๋อเนื่องจากมีการย้ายที่นะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวอะไรนะเชื้อเพลิงมันโดน reset <laughs> เชื้อเพลิงโดน reset เฉยเลยนะครับอันไหนที่เหลือ1อันนี้ก็ทำการ craft ขึ้นมาแล้วก็ตัว wort เดี๋ยวพอก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามีอย่างละ4 4 4กันเลยนะครับส่วนตัวเหล้า ตัวเหล้าอันไหนที่แบบทำได้ก็ทำไปก็แล้วกันเพราะอันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับเพราะเราก็มีของมากมายมหาศาลที่เราสามารถไปเติมอะไรนะอาหารให้กับร้านของเรากันได้แล้วก็ตอนนี้ร้านก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับใช่เมื่อกี้นี้มีการแจ้งเตือนว่าของมาส่งแล้วมาไหนดูเซ มามะเขือเทศเมลอนบวบพริกฟักทอง มางงแน่นอน <laughs> แล้วอันที่ผมสงสัยสุดก่อนเลยนะคือเมลอนครับเมลอนเนี่ยต้นเล็กต้นใหญ่ อ๋อต้นเล็กเหรอ อ๋อเมลอนนะว่าเป็นต้นเล็กนะครับประหลาดดีเหมือนกันแฮะ <laughs> เมลอนก็ทำการเพาะปลูกแบบเป็น2ฝั่งไปเลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้ก็ปลูกเป็นเมลอนใช่ไหมแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นบวบ พริกฟักทองแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยเป็นคู่คู่ไปเลยนะครับ โอเคทำการเพาะปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้วางแบบสวยๆอย่างละ20ต้นด้วยกันนะครับส่วนที่เหลือเราก็ทำการเก็บสำรองเอาไว้ที่ตัวกล่องนี้นะครับ คำสั่งซื้อนะครับมาตอนนี้ก็ได้ทำอาหารตรงตามภารกิจเสร็จแล้วนะครับก็จะมีซุปที่เติมผักขนมปังข้าวไรที่เติมมิ้นท์แล้วก็ขนมปังข้าวสาลีที่เติมใส่สมุนไพรเข้าไปนะครับก็ได้25 28แล้วก็23 EXP ตะลึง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  การอัปเกรดนะครับมาตอนนี้ก็สามารถทำการอัพการต่อรองเพิ่มเติมกันได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าเกินมาแค่ 2 XP <laughs> ยังดีที่ถึงครบตามที่กำหนดแล้วนะครับก็คือจากการต่อรองเนี่ยจาก 85 การซื้อก็กลายเป็น 80 ขายกลายเป็น 120 แล้วก็การต่อรองเนี่ยเพิ่มมาเป็น 70% ด้วยกันนะครับทำการอัปเกรดเป็นเลเวล 5 กันแล้วนะครับแล้วต่อไป 500 เลยเหรออู้เดี๋ยวก่อน โอ้รอบต่อไปนี่ราคาซื้อกับขายเนี่ยเพิ่มอีก 10% เลยนะ โอ้อันนี้น่าเก็บอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการต่อรองเลเวล6เลเวลต่อไปนะแล้วก็สำหรับตอนนี้กี่โมงเนี่ยตอนนี้4โมงบ่าย4โมงนะครับ โอ้ลูกค้าเต็มโต๊ะ <laughs> โอ้แล้วก็นี่ค่าชื่อเสียงกลายเป็น113กันแล้วนะครับเรียกได้ว่าคนหนึ่งเนี่ยให้ค่าชื่อเสียงแบบมหาศาลมากเลยนะอ่ะงั้นตอนนี้ก็เปิดร้านไปถึงตอนช่วงกลางคืนเลยก็แล้วกันแต่ระหว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำการทำอาหารแล้วก็เก็บเกี่ยวทรัพยากรเพิ่มเติมนะครับ4 ทุ่มกันแล้วนะครับและตอนนี้ผมอยากจะขอทำการปิดร้านในวันนี้ก่อนก็แล้วกันโอเคทำการสั่งปิดร้านกันแล้วนะครับสั่งร้านออเดอร์มานะแล้วก็สำหรับพนักงาน อ๋อรู้สึกว่าต้องรอปิดร้านแบบลูกค้าออกไปก่อนนะจึงจะสามารถกดให้พนักงานเนี่ยกลับบ้านกันได้นะครับซึ่งจากการที่มีแบบพนักงานมาช่วยเสิร์ฟอาหารมาช่วยเช็ดโต๊ะมีไม้กวาดวิเศษมาช่วยทำความสะอาดพื้นเนี่ยก็เปิดร้านแบบทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่า อาหารจะหมด <laughs> ตอนนี้ในหลังร้านนะครับไม่มีขวดเบียร์แล้วนะคือตอนนี้เบียร์ถูกเสิร์ฟไปจนเกลี้ยงกันเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าผมต้องมานั่งดูแลเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่ต้องมีการทำให้เยอะกว่านี้แสดงว่าเดี๋ยวต้องมีการเพิ่มจำนวนเตาเพิ่มอะไรพวกเนี้ยหรือไม่ก็ต้องรอเลเวลต่อไปซึ่งเลเวลต่อไปผมไปมองมาแล้วนะครับนี่มันจะมีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างแล้วก็มีของหมักเหล้าเบียร์เนี่ยเพิ่มเติมกันด้วยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นของเก่าหรือว่าเป็นแบบ ของใหม่ไปเลยซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน